ฉันจะดูแลเธอยังไงถ้าตัวฉันยังไม่ดี ทุกสิ่งรอบกายมันทำเธออ่อนแอลงไปทุกที ที่เธอและฉันต้องการคงเป็นสารดีดีย่อมาจากเดลฟินิดีนมีในเบอร์รี่ต้องมี ดีดีจากเบอร์รี่ในมากี ฉันจะดูแลเธอยังไงถ้าตัวฉันยังไม่ดี ทุกสิ่งรอบกายมันทำเธออ่อนแอลงไปทุกที ที่เธอและฉันต้องการคงเป็นสารดีดีย่อมาจากเดลฟินิดีนมีในเบอร์รี่ต้องมี ดีดีจากเบอร์รี่ในมากี ร้อยแก่เท่าคงจะไม่ดีมีฉันดูแลตัวเองต้องเริ่มจากตอนนี้ร่างกายต้องการดีดีที่มีมาในมากีตับไตไส้ผู้ฉันดีและเธอได้นอนและฝันดีเดลฟินิดีนให้ภูมิต้านทานเธอดีมันมีฮีโร่ตรงนี้ก็พร้อมเปลี่ยนจากมีเป็นวีฉันจะดูแลเธอยังไงถ้าตัวฉันยังไม่ดีทุกสิ่งรอบกายมันทำเธออ่อนแอลงไปทุกทีที่เธอและฉันต้องการคงเป็นสารดีดีย่อมาจากเดลฟินิดีนมีในเบอร์รี่ต้องมี ดีดีจากเบอร์รี่ในมากี ฉันจะดูแลเธอยังไงถ้าตัวฉันยังไม่ดี ทุกสิ่งรอบกายมันทำเธออ่อนแอลงไปทุกที ที่เธอและฉันต้องการคงเป็นสารดีดีย่อมาจากเดลฟินิดีนมีในเบอร์รี่ต้องมี ดีดีจากเบอร์รี่ในมากี ร้อยแก่เท่าคงจะไม่ดีมีฉันดูแลตัวเองต้องเริ่มจากตอนนี้ร่างกายต้องการดีดีที่มีมาในมากีตับไตไส้ผู้ฉันดีและเธอได้นอนและฝันดีเดลฟินิดีนให้ภูมิต้านทานเธอดีมันมีฮีโร่ตรงนี้ก็พร้อมเปลี่ยนจากมีเป็นวี ฉันจะดูแลเธอยังไงถ้าตัวฉันยังไม่ดีทุกสิ่งรอบกายมันทำเธออ่อนแอลงไปทุกทีที่เธอและฉันต้องการคงเป็นสารดีดีย่อมาจากเดลฟินิดีนมีในเบอร์รี่ต้องมี ดีดีจากเบอร์รี่ในมากี ฉันจะดูแลเธอยังไงถ้าตัวฉันยังไม่ดี ทุกสิ่งรอบกายมันทำเธออ่อนแอลงไปทุกที ที่เธอและฉันต้องการคงเป็นสารดีดีย่อมาจากเดลฟินิดีนมีในเบอร์รี่ต้องมี ดีดีจากเบอร์รี่ในมากี ร้อยแก่เท่าคงจะไม่ดีมีฉันดูแลตัวเองต้องเริ่มจากตอนนี้ร่างกายต้องการดีดีที่มีมาในมากีตับไตไส้ผู้ฉันดีและเธอได้นอนและฝันดีเดลฟินิดีนให้ภูมิต้านทานเธอดีมันมีฮีโร่ตรงนี้ก็พร้อมเปลี่ยนจากมีเป็นวี ฉันจะดูแลเธอยังไงถ้าตัวฉันยังไม่ดีทุกสิ่งรอบกายมันทำเธออ่อนแอลงไปทุกทีที่เธอและฉันต้องการคงเป็นสารดีดี
โอเค สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ได้ยินเสียงกันชัดเจนไหมครับ สวัสดีครูแท็กนะครับ ครูแท็กเข้ามา ดูไลฟ์คนแรกเลยนะครับ วันนี้ไลฟ์ช่วง 11:30 น.เนาะ 11:26 น.นะครับ ใกล้ๆเวลาเที่ยงนะครับ จริงๆแล้วอยากจะไลฟ์ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เพราะว่าเห็นข่าวแต่เช้าเลยนะครับ ข่าว โควิดเนาะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เนาะ จริงๆแล้วอ่ะเราไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นอะไรที่ใกล้ตัวเรามากๆนะครับ ก็เวลาเราพูดถึงนะครับ อยากจะบอกแบบนี้นะครับ ก็คือว่า โอเคแหละเราอดที่จะพูดถึงไม่ได้เนาะแต่ว่า เราพูดเนี่ยก็ขอให้มีสตินะครับในการที่จะพูดถึงสถานการณ์โควิดนี้นะครับ มีสติยังไงนะครับ ก็คือว่ามีสติในการที่ว่า รู้และเหตุการณ์เป็นยังไง เราควรจะปฏิบัติตัวยังไงนะครับ เราควรจะวางแผนยังไง ไม่ใช่ว่าพอรู้แล้วว่า สถานการณ์เป็นแบบนี้ เราก็มัวแต่ไปตื่นตกใจนะครับ แล้วก็ตีโพยตีพายโวยวายโทษนั่นโทษนี่อย่างเงี้ยครับ ก็ไม่อยากจะให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ไม่อยากจะให้เป็นอย่างนั้น มีอยู่เรื่องนึงครับที่จะเล่าให้ฟังนะครับ จริงๆมีหลายเรื่องเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังหลายเรื่องแต่เรื่องแรกที่อยากจะเล่าให้ฟังวันนี้นะครับ ก็คือ ตอนนี้ครับยอดติดเชื้อเนาะทุกคนผมว่าทุกคนติดตามข่าวอยู่แล้วแหละ รู้อยู่แล้วนะครับว่า วันนี้ยอดติดเชื้อเนี่ยหมื่นกว่าคน ยอดเสียชีวิตก็หลักร้อยแล้วนะครับ หลักร้อยแล้ว สิ่งที่เราจะทำได้นะครับ สิ่งที่เราจะทำได้เลยก็คือตอนนี้ ผมอยากจะเชิญชวนทุกคนนะก็คือวางแผนนะครับ วางแผนอะไรครับ วางแผนว่าในครอบครัวเรา ถ้ามีคนติดเชื้อนะครับ จะทำอย่างไร หาโรงพยาบาลนี้ผมว่า สมัยนี้ยากอะครับ ยากและหาเตียงหาอะไรเนี่ยยากมากๆนะครับ เขาบอกว่า home isolation ใช่ไหมถ้าผมเรียกไม่ผิดนะ home isolate นะครับ ก็คือการรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ถ้าเป็นอาการไม่รุนแรงหรือว่าเรียกว่าสีเขียวอะครับ เราควรจะวางแผนนะครับว่าถ้าคนในครอบครัวเราติด จะวางแผนคนที่ติดเชื้ออยู่ยังไง อยู่ห้องไหนใช้ห้องน้ำห้องไหน ทานอาหารแบบไหน กักตัวบริเวณไหน อย่างเงี้ยครับ ควรจะวางแผนนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้จริงๆเนาะ เราไม่เห็นเนาะ ไม่เห็นว่าเชื้อมันอยู่ตรงไหน แล้วเราไปสัมผัสและเข้าร่างกายเราตอนไหน ไม่เห็นแม้กระทั่งว่า ป่วยแล้วอาการเป็นยังไง บางทีไม่เห็นเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราควรจะวางแผนกันนะ หลายๆครอบครัวนะครับ เขาก็เริ่มวางแผนกันตรงนี้แล้ว นะครับ วันนี้ครับวันนี้ผมไลฟ์ไปทั้งหมด 5 ช่องทางนะครับ ใช้โปรแกรมPrism Live Studio นี่แหละครับ ไลฟ์ไปทั้งหมด 5 ช่องทาง มีช่องทางไหนบ้างนะครับ อันแรกเลยก็คือ Channel YouTube ของผมนะครับ อันที่ 2 ก็คือ Facebook ทั้ง 4 Facebook เลยนะครับ 4 Facebook เลยที่ผมมีนะครับ ก็จะเป็น Facebook ของผมเองอ่ะ 3 Facebook เนาะ แล้วก็ Facebook ของคุณหน่อยที่ทำเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์มากิพลัสนะครับ อีก 1 Facebook นะครับ อันนี้ก็ทดลองไลฟ์ไปทั้ง 4 Facebook เลย ไม่ทราบว่าเสียงชัดเจนไหม ภาพชัดเจนไหมนะครับ ใครเข้ามาชมแล้วนะครับ ช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับว่าเสียงภาพชัดเจนไหมนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยผมลองเข้าไปดูแล้วนะครับเข้าไปดูแล้ว ก็เห็นว่า ภาพเสียงชัดเจนทุกช่องทางนะครับทุกช่องทางเนาะ วันนี้ครับหัวข้อที่ผมจะมาคุยกับเพื่อนๆวันนี้ก็คือ วันนี้ทุกคนนะครับพยายามที่จะช่วยเหลือ เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดนี้ให้วิกฤตการณ์นี้ผ่านไปได้ด้วยดีในทุกๆช่องทางในทุกๆความเดือดร้อนของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันของเราเนี่ยครับแล้วก็ทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยไปต่อได้นะครับวันนี้ผมไม่ได้พูดเรื่องการเมืองนะผมจะมาพูดเรื่องโควิดแล้วเราจะช่วยกันยังไงนะครับวันนี้ครับ Unilever Life นะครับ Unilever Life ครับทำโครงการหนึ่งขึ้นมานะครับเพื่อขอเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่ง ในการที่จะช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์อันนี้คือหมายถึงช่วยตัวบุคลากรทางการแพทย์เลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะ หลายๆความช่วยเหลือเนี่ย ก็มุ่งเน้นไปช่วยเหลือคนป่วยมุ่งเน้นไปช่วยเหลืออุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อช่วยเหลือคนป่วยนะครับแต่ ยังบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยครับยังขาด สิ่งที่เข้าไปช่วยเหลือตัวบุคลากรทางการแพทย์อีกหลายอย่างพอสมควรซึ่งเรามองว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยก็เป็นอีก กลุ่มหนึ่งที่เราต้องให้ความสนใจนะครับต้องให้ความสนใจในการช่วยเหลือเขานะครับในการที่จะเป็นด่านหน้า ผมบอกเลยบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยถ้าเป็นเรื่องออกรบนะเขาเหมือนทหารแนวหน้าเลยนะครับ ผมเป็นทหารเนี่ยผมมองภาพอย่างเงี้ยเขาเหมือนเป็นทหารแนวหน้าเลยเพราะเขาจะใกล้ชิดกับศัตรูมากที่สุดแล้วนะครับศัตรูนี้ก็คือ เชื้อโควิดนี่แหละครับเชื้อไวรัสโควิดนี่แหละครับจะช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์ยังไงให้อยู่รอดนะครับแล้วเขามีเกณฑ์เสี่ยงมากๆเลยกับการติดเชื้อโควิดนะครับ เสี่ยงมากกว่าทหารที่ไปออกรบด้วยซ้ำไปเพราะอย่างที่บอกแหละครับไวรัสโควิดเนี่ยมันมองไม่เห็นจริงๆนะครับว่าโอ๊ยจับตรงนี้แล้วมันจะมีเชื้อนะ จับตรงนั้นแล้วมันจะมีเชื้อนะมันมองไม่เห็นครับ มันอันตรายมากๆนะครับสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดเลยนะครับ ทางการแพทย์เขาก็แนะนำอยู่แล้วก็คือทำให้ร่างกายเราแข็งแรง ให้ภูมิร่างกายเราแข็งแรง นะครับ นอกจากนั้นแล้วก็คือการเสริมภูมิต้านทานของเราก็คือการฉีดวัคซีนที่ทางรัฐบาลเนี่ยก็พยายามจะเอาวัคซีนเข้ามานะครับแต่อันนี้ก็ความจริงก็คือความจริงแหละครับวัคซีนมันยังเข้ามาไม่พอใช่ไหมครับการทำให้ภูมิร่างกายตัวเองแข็งแรงเนี่ย มันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วทำยังไงครับจะให้ภูมิร่างกายเราแข็งแรง เนาะหนึ่งพักผ่อนให้เพียงพอใช่ไหมครับที่ทางการแพทย์เขาแนะนำเนาะพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงนะครับแล้วก็ ทำให้ ภูมิร่างกายเราขึ้นด้วยการทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับสามอย่างนี้ครับเป็นสิ่งที่สำคัญเลยที่จะทำให้ภูมิร่างกายเราแข็งแรงเพราะอะไรเพราะว่าคนที่แข็งแรงแล้วครับ คนที่แข็งแรงแล้วต่อให้ได้รับเชื้อไวรัส ร่างกายก็จะต่อสู้กับเชื้อไวรัสนั้นได้นะครับแล้วก็ หายจากอาการป่วย สังเกตดูนะครับหลายๆคนเนี่ย ที่เขาบอกว่า ได้รับเชื้อแล้ว แล้วเป็นผู้ป่วยสีเขียวผู้ป่วยสีเขียวก็คือคนที่ไม่มีอาการอะไรไม่แสดงอาการอะไรแต่ทำไมต้องกักตัวเพราะ ร่างกายเขาไม่เป็นอะไรครับแต่เชื้อไวรัสเนี่ยมันพัฒนาว่าคนไม่ป่วยเนี่ยก็สามารถแพร่เชื้อได้เขาก็เลยต้องกักตัวให้อยู่ในบริเวณที่เหมาะสมนะครับที่เหมาะสมเนาะ สิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้ที่ทำได้ก็คืออย่างที่บอกครับทำภูมิร่างกายให้แข็งแรงนะครับ แล้วเกี่ยวข้องกับ Unilever Life ยังไง Unilever Life จะเข้าไปช่วยยังไงนะครับผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยที่ติดตาม Facebook ผมนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ช่องทางไหนก็แล้วแต่นะ จะเห็นแล้วแหละว่าผมทำธุรกิจ Unilever Life เนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์อยู่ ประมาณ 4-5 ผลิตภัณฑ์นะครับที่เราพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการทำให้ภูมิร่างกายที่แข็งแรง แต่ผลิตภัณฑ์ที่ เป็นเขาเรียกว่า เป็นพี่ใหญ่เลยเป็นพี่ใหญ่เลยมาก่อนเขาเลยนะครับมาก่อนเขาเลย นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Beyond Maki Plus นะครับนะเดี๋ยวผมจะให้ดูสไลด์เนาะ นี่ครับ ผลิตภัณฑ์ Beyond Maki Plus เนี่ยครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจาก superfruit ทั้งหมด 12 ชนิดนะครับเราใช้ superfruit นะเอามาจาก 9 ประเทศทั่วโลกนะครับ ทำไมถึงเลือก superfruit เพราะคำว่า superfruit เนี่ยมันคือสุดยอดของผลไม้ครับ สุดยอดอะไรบ้างผมยกตัวอย่างอย่างมากิเบอรี่เนี่ยที่เราเอามาจากชิลีเนี่ยนะครับต้องเลือกพื้นที่ที่เป็นต้นกำเนิดนะครับเพราะอะไรเพราะที่นั่นนะครับจะได้สายพันธุ์ของมากิเบอรี่ที่ดีที่สุดมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะที่สุดนะครับต่อมาอาร์ติโชกนะครับอาร์ติโชกเป็นผักของจากเราเอามาจากประเทศฝรั่งเศสจริงๆมันมีปลูกหลายพื้นที่นะครับแต่เราเลือกเอามาจากประเทศฝรั่งเศสตัวอาร์ติโชกเนี่ยจะดูแลเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของตับเซลล์ตับหลายๆคนอาร์ติโชกเป็นยังไงลองกลับไปดูพวกใน YouTube ในTikTok นะครับ จะมี พวกฝรั่งอะครับเขาจะมาปอกนั่นนะครับอาร์ติโชกนะครับสีเขียวๆที่เป็นดอกๆครับนั่นอาร์ติโชกคล้ายๆกระหล่ำแต่ว่าทรงมันจะไม่เหมือนกระหล่ำครับแต่มันจะเป็นชั้นๆซ้อนกันคล้ายๆกระหล่ำบ้านเรานะครับ ต่อมาอันที่3โกจิเบอรี่นะครับหรือเกากี้ของจีนนะครับ อันนี้ก็จะไปช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องตับด้วยนะครับแล้วก็เรื่องสุขภาพองค์รวมของร่างกายด้วยรวมไปถึงผลไม้ที่เป็นตระกูลเบอร์รี่นะครับทั้งหมดอีก9ชนิดนะครับทั้งหมดเดี๋ยวเราเอามาจาก9ประเทศทั่วโลก เอามา รวมกันนะครับเอามา plus กันผมไม่อยากใช้คำว่า mix นะผมอยากใช้คำว่า plus กัน plus กันให้เกิดอะไรครับ plus กันให้เกิดคุณสมบัติที่มากขึ้นสูงขึ้นนะครับโดยจากผลการวิจัยนะครับจากผลการวิจัยเลยนะครับ การที่ทานมากิพลัสเข้าไปเนี่ยอันนี้ผมเอามาสไลด์เดียวนะจริงๆมีหลายสไลด์มากเลย จะทำให้เกิดอะไรครับ การทำงานของตับดีขึ้นถึง 14% นะครับ อะไรอีกเลือดสะอาดขึ้นขจัดสารพิษในเลือดเพราะเรามีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับที่สูงมากๆนะครับและสไลด์นี้นะครับ เป็นผลวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารทางวิทยาศาสตร์นะครับเมื่อปี 2016 เนาะ อันเนี้ยเขาบอกว่า มากิพลัสเนี่ยครับจะเพิ่ม การต้านอนุมูลอิสระจากภายในหมายถึงอะไรหมายถึงว่าทำให้ร่างกายของเราอะครับ สร้างสารต้านอนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นมาจากเดิมที่สร้างได้ซึ่งสิ่งที่ร่างกายสร้างสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ก็คือตับนั่นเองครับตับจะสร้างสารต้านอนุมูลอิสระ2ตัวหลักๆเลยนะก็คือ เอนไซม์ที่เรียกว่ากลูตาไทโอนคุ้นชื่อใช่ไหมครับ ก็จะสร้างให้ได้มากขึ้นถึงประมาณ 250% หลังจากที่ทานมากิพลัสไป3เดือนนะครับก็คือทานต่อเนื่องทุกวันนะครับเป็นเวลา3เดือนนะครับ ปรากฏว่าเอนไซม์กลูตาไทโอนเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 250% แล้ว มีอีกตัวหนึ่งครับที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ เอนไซม์ที่เรียกว่า SOD ครับ หรือ Super Oxide Dismutase นะครับเอนไซม์ตัวนี้จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องการทำให้เซลล์เรามีอายุยืนยาวมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เพิ่มขึ้นถึง 250% เหมือนกันนะครับนะแล้วก็ลดสารพิษในร่างกายด้วยนะครับเนาะทำให้สารพิษในร่างกายเนี่ยลดลงอย่างที่ผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับอันนี้ก็คือ ผลการวิจัยที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับถ้าใครยังไม่มั่นใจนะครับเรามีนี่ให้ดูครับ Beyond Maki Plus เนี่ยถูกตีพิมพ์ในเอกสารทางการแพทย์นะครับที่เราเรียกว่า PDR นะครับ เนี่ยก็ตัวย่อภาษาอังกฤษนะก็คือ Physician Desk Reference นะครับอันเนี้ยใครที่อยากรู้ว่า ใน PDR เอกสารทางการแพทย์เนี่ยเขาเขียนถึง Maki Plus ยังไงนะครับสามารถสแกน QR Code ที่ผมโชว์เนี่ยนะครับ ไปดูได้นะครับใครไม่มีเครื่องมือสแกนตอนนี้ก็แคปหน้าจอไว้ก็ได้ครับ แคปหน้าจอเอาไว้นะครับแล้วก็ เอาไปสแกนนะครับแล้วก็เข้าไปอ่านดูแต่จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับใครที่ ไม่ถนัดทางภาษาอังกฤษก็ใช้ Google Translator แปลนะครับก็จะได้ใจความที่อ่านรู้เรื่องพอสมควรนะครับอ่านรู้เรื่องพอสมควรก็สามารถใช้เอกสารเนี่ยครับไป เป็นข้อมูลในการที่จะเลือกทาน Beyond Maki Plus ได้นะครับและที่สำคัญเลยนะครับ Beyond Maki Plus เนี่ยอย่างที่บอกแหละครับมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงดูแลเซลล์ตับนะครับมีผลการวิจัยที่เพิ่มกลูตาไทโอนให้กับร่างกายของเรานะครับ ปัจจุบันนี้ครับช่วงนี้เราก็มีผลการวิจัยที่ออกมาเพิ่มเติมอีกครับว่าส่วนผสมที่เราใช้กับ Maki Plus เนี่ยเป็นส่วนผสมที่ สามารถออกฤทธิ์ ต่อ ร่างกายทำให้ร่างกายเนี่ย กระตุ้นภูมิต้านทานขึ้นมาได้ เราเรียกว่าสารที่เรียกว่าสารดีๆก็คือเดลฟินิดีนนะครับตัวนี้ครับจะไปกระตุ้นภูมิต้านทานในร่างกายนะครับภูมิต้านทานร่างกายของเราก็จะมีพวก NK cell T cell B cell อะไรต่างๆนะครับจะมี การสร้างภูมิที่สูงขึ้นพอภูมิสูงขึ้นก็สามารถไปต่อสู้กับเชื้อไวรัสที่เข้ามาในร่างกายได้นะครับทำให้ร่างกายเราแข็งแรงจำได้ใช่ไหมครับตอนที่ผมพูดตอนต้นเนี่ยพอร่างกายแข็งแรงเนี่ย ก็สามารถไปต่อสู้กับเชื้อไวรัสที่เข้ามาในร่างกายเราได้นะครับอันเนี้ย ผมบอกได้เลยว่า เป็นอะไรที่ เราอะครับสามารถ สร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายเนี่ยได้ง่ายๆและปลอดภัยด้วยนะครับมีเอกสารทางการแพทย์รับรองมีผลการวิจัยรับรองนะครับอ่ะทีนี้แล้วในเมื่อมากิพลัสดีแบบนี้นะครับ อย่างที่บอกแหละครับ Unilever Life ขอเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ทางบริษัท Unilever นะครับในส่วนธุรกิจ Unilever Life นะครับก็ได้นำ Beyond Maki Plus นะครับไปมอบให้กับ ทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็ทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับ เมื่อตอนระลอกแรกนะครับตอนที่ โควิดเข้ามาระลอกแรกๆนะครับที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เริ่มมีผู้ป่วยมากขึ้นนะครับเราก็เอาไปมอบเดี๋ยวผมให้ดูคลิปนี้นะครับ
สวัสดีพวกเราทุกคนนะคะวันนี้นะคะก็มีโอกาส
สวัสดีครับ
ได้นำมาติพลัสนะคะ มาให้กับทางคุณหมอและพยาบาลที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะคะ ขอเป็นกำลังใจเล็กๆค่ะคุณหมอนะคะ
ครับ
จากพวกเราทุกคนแล้วก็ขอให้คุณหมอกับพยาบาลทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
ทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ต้องขอขอบคุณบริษัท Unilever แผนก Unilever Life นะครับ ที่ นำมากิพลัส ให้มามอบให้กับทางโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ทางของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ เป็นอย่างมากนะครับ สุดท้ายนี้ก็ในส่วนของการดูแลสุขภาพนะครับ ช่วงนี้ก็ ตาม ที่เราพอทราบกันนะครับ ว่าหลักการง่ายๆก็แค่เราใส่แมสใส่หน้ากากนะครับ แล้วก็ พกแอลกอฮอล์ล้างมือ แล้วก็รักษาระยะห่าง ไม่ว่าจะเป็นคำว่า social distance หรือ physical distance อะไรก็ตามนะครับ แล้วก็ รักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับ พอเราช่วยกัน ทำตามสิ่งเหล่านี้พฤติกรรมเหล่านี้ เดี๋ยวโรคโควิดก็จะหมดไปนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ขอขอบคุณบริษัท Unilever Life แผนก Unilever Life อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากเลย
โอเคนะครับ ก็นี่ก็คือเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่บริษัทได้ไป มอบมากิพลัสนะครับให้กับโรงพยาบาลทั้ง2โรงพยาบาลเนาะเดี๋ยวผมมีรูปภาพให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไล่ดูรูปภาพใหม่ก่อนแป๊บนึง นี่ครับอันนี้เราก็ไปมอบที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับก็จำนวน 3,000 ขวดนะครับเป็นมากิพลัสแบบขวดเล็กแบบพกพานะครับ ที่เราทำมาเฉพาะนะครับเป็นผลิตภัณฑ์แพคเกจจิ้งเฉพาะเลยนะครับก็มูลค่า 635,000 บาทนะครับที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับอีกที่หนึ่งก็คือไปมอบให้ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับขออนุญาตเมื่อกี้ผมพูดผิดนะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับเราไปมอบที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็จำนวน 3,000 ขวดเหมือนกันนะครับมูลค่า 635,000 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปภาพตอนมอบกันนะครับรูปภาพตอนมอบกันนะโอเคนะครับ ตอนนี้ครับ เพื่อนๆตอนนี้ครับ ทาง Unilever Life นะครับได้ไปมอบให้แล้วแต่คราวนี้ครับ ทางนักธุรกิจครับนักธุรกิจอย่างพวกผมเนี่ย ก็เรารู้แล้วแหละว่าโอเคเราอยากจะช่วยเหลืออยากจะให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยครับได้ทานผลิตภัณฑ์ดีๆเพื่อให้ไปดูแลร่างกายนะครับในพื้นที่หลายๆจังหวัดที่มีนักธุรกิจนี้อยู่นะครับทางบริษัท Unilever ครับก็ได้ทำโครงการนี้ขึ้นมาครับว่าโครงการเนี่ยมอบผลิตภัณฑ์มากิพลัสให้กับโรงพยาบาลโดยที่ใครที่อยากจะทำบุญกับ พวกเรานะครับใครอยากจะทำบุญกับพวกเรานะครับโดยที่นักธุรกิจ Unilever ครับนักธุรกิจ Unilever Life เนี่ย จะนำผลิตภัณฑ์เนี่ยไปมอบให้กับโรงพยาบาลนะครับโดยที่ Unilever ครับทำ ราคานะครับทำราคาให้มาเลยก็คือเป็นราคาที่ไม่ได้เอากำไรอะไรเลยนะครับไม่มีผลประกอบทางธุรกิจด้วยนะครับไม่ได้มีผลประโยชน์ทางธุรกิจอะไรด้วย ขายในราคานะครับแบบแพ็กเกจเป็นกล่องนะครับกล่องลักษณะแบบนี้นะ นี่ครับกล่องลักษณะแบบนี้1กล่องจะมีอยู่6ขวดนะครับ1ขวดจะมีปริมาณ50 ml นะครับ1กล่องเนี่ยปกติราคาอยู่ที่ 1,100 บาทนะครับ 1,100 บาท แต่ทาง Unilever Life ครับบอกว่าโอเคเราจะช่วยเหลือกันนะครับเราจะทำบุญร่วมกันทาง Unilever Life บอกว่าเราขายในราคาต้นทุนการผลิตเลยก็คือกล่องละ400 บาท นะครับกล่องละ400 บาท ขั้นต่ำในการสั่งนี่ก็คือ10กล่องขึ้นไปนะครับ10กล่องขึ้นไปโดยที่ให้ นักธุรกิจ Unilever Life ครับสามารถส่งจำนวนยอดของ มากิพลัสที่จะนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลเนี่ย ส่งยอดให้ไปก่อนนะครับแล้วก็รับของภายในต้นเดือนหน้านะครับเพราะเขาจะ เช็คสต็อกเนี่ยภายในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้นะครับแล้วก็ส่งมอบของให้ต้นเดือนหน้าในพื้นที่ของนักธุรกิจที่ต้องการรับสินค้านะครับโดยที่บริษัทเนี่ยจะไม่คิดค่าขนส่งอะไรนะครับจะขนส่งให้ฟรีแล้วให้นักธุรกิจที่จะเอาไปมอบให้กับทางโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ ให้ ไปรับได้เลยนะครับไปรับได้เลยแล้วก็ทำการมอบทำการถ่ายรูปนะครับแล้วก็ส่งรูปภาพแล้วก็หนังสือขอบคุณจากโรงพยาบาลเนี่ยครับกลับไปให้ ทางบริษัทนะครับเพื่อเป็นหลักฐานนะครับอันนี้ก็เป็นการช่วยเหลือกันนะครับซึ่งตัวผมเองนะครับตัวผมเองเนี่ย ผมจะ ทำแคมเปญนี้ขึ้นมานะครับโดยที่ผมจะไปมอบให้กับโรงพยาบาลค่ายสุรนารีนะครับก็คือเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านผมนี่แหละแล้วก็ผมก็ใช้บริการกับเขามาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีนการรักษาสุขภาพดูแลสุขภาพต่างๆผมก็ใช้บริการเขามาตลอดนะครับผมก็จะไปมอบให้เขานะครับซึ่งตอนนี้ก็มีคนที่สนใจนะครับคนที่สนใจเนี่ย มาร่วมกับผมหลายหลายท่านมากๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ปริมาณที่ผมจะเอาไปมอบเบื้องต้นเนี่ยก็20กล่องแล้วนะครับแต่ว่าก็สามารถส่งยอดเพิ่มเติมได้นะครับถึงตรงนี้นะครับผมขออนุญาตเชิญชวน เพื่อนๆนะครับใครที่ เคยทานมากิพลัสนะครับเคยทานมากิพลัสแล้วมั่นใจรู้ดีว่าผลิตภัณฑ์นี้ดีจริงๆอยากจะให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยได้ดูแลสุขภาพร่างกายนะครับเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงเพื่อที่จะไปเป็นด่านหน้าให้กับพวกเรานะครับได้ทานมากิพลัสนะครับก็สามารถช่วยบริจาคได้นะครับโดยติดต่อผมผ่านทาง ช่องทาง inbox นะครับ inbox มาหาผมได้เลยนะครับ inbox มาหาผมได้เลยหรือว่าใครมีเบอร์ติดต่อส่วนตัวผมหรือเคยแชทคุยกับผมเนี่ยก็ทักผมมาส่วนตัวได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook หรือช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถทักมาได้นะครับหรือเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยทานมากิพลัสก็ได้ครับแต่ว่าติดตาม ดูในเฟซผม ทุกๆช่องทางในเฟซผมนะครับแล้วมั่นใจแล้วว่าเฮ้ยผลิตภัณฑ์มากิพลัสนี่ดีจริงๆนะครับอยากจะร่วมทำบุญไม่จำกัดนะครับว่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับตามกำลังศรัทธาครับติดต่อผมมาได้เลยครับผมจะเอา สิ่งที่เพื่อนๆส่งมอบมาแหละครับไปร่วม ทำบุญ ให้บุคลากรทางการแพทย์นะครับให้ได้ทานผลิตภัณฑ์ที่ ดูแลสุขภาพเขาจริงๆนะครับก็น่าจะเป็นการทำบุญร่วมกันเนาะเพราะว่าช่วยอะไรได้ก็ช่วยกันนะครับชั่วโมงนี้เพราะว่าเราเนี่ย ลงเรือลำเดียวกันแล้วครับ ตอนนี้ทำอะไรได้ก็ต้องช่วยกันทำนะครับ โอเคนะครับไลฟ์วันนี้ก็ประมาณสัก 25 นาทีเนาะเกือบๆครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะมาบอกบุญกันนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับช่วยกันรักษาสุขภาพร่างกายนะครับ work from home นะครับ พยายามอย่าออกไปไหน เจอผู้คนรักษาระยะห่าง สวมแมสนะครับ ล้างมือตลอดเวลานะครับ อย่าเอาอะไรมาเช็ดหน้าเช็ดตาเข้าปากขยี้ตาแคะจมูกนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งที่ไวรัสโควิดจะเข้าได้ก็คือบริเวณนี้เท่านั้นแหละครับ ถ้าเราไม่เอาอะไรมาสัมผัสบริเวณนี้นะครับ โอกาสติดเชื้อโควิดก็จะน้อยลงมากๆนะครับ อันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะครับ ใครเห็นว่าไลฟ์นี้เป็นประโยชน์นะครับ หรือว่าคลิปนี้มาดูย้อนหลังเป็นประโยชน์นะครับ อยากจะชวนคนนั้นคนนี้มาทำบุญก็สามารถแชร์ไลฟ์นี้ของผมหรือคลิปของผมเนี่ยออกไปได้นะครับ ออกไปได้เลยนะครับ โอเคสำหรับไลฟ์นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์คุยกันอีกนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ฉันจะดูแลเธอยังไงถ้าตัวฉันยังไม่ดี ทุกสิ่งรอบกายมันทำเธออ่อนแอลงไปทุกที ที่เธอและฉันต้องการคงเป็นสารดีดีย่อมาจากเดลฟินิดีนมี